วันนี้กำลังชมโอท็อปของอำเภอนาแก วันที่ 31 ธันวาปี 55 มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่นาแกบ้านลุงศักดิ์
ที่เห็นอยู่
ที่เห็นอยู่นี่คือ ไซใหญ่ไซเผื่อเอาไปไม่ได้เอาไปใส่ปูใส่ปลา แต่เอาไว้ใส่เงิน มีโชคมีลาภ
บอกราคาได้ไหมครับ
ที่มองเห็นอยู่นี่อันใหญ่ๆเนี่ยอันใหญ่ๆกว่าเพื่อนนี่คือ 2,500 รองลงมาคือ 2,000
คนเอาไว้จะขาย คนเข้ามาหาเอาไว้โชว์ค่ะแล้วไว้จะขายได้ไว้
บอกกระตามีฝาอันนะ
กระจังบ้านเฮาก็มีกระตังม่วงค่ะ
ซื้อไปตั้งโจ้อยู่ตู้นะแต่ยัง
ฮะ
บ่อันกระตาอันนี้อันฝาน่ะแหม
ตามีฝาก็ยังเอา ทีละเล็กใส่ทะเลยากเมก็ ซุ่มย่อบ้านบักม่วงมาจากตาด
อันนี้เป็นกระต่างม่วงบอกกัน